สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ จ้ะ วันนี้ไปรับแอดมินแอนและไปรับยาชิเนาะ รอปุ๊บ่
ไปปุ๊
อ๋อ
ไปส่งน้องหมิงประมาณสักสี่แยกกระโดด
เออ ไปบ้านขึ้นรถแล้วเนาะ เดี๋ยวเสือ
แล้ว
<coughs> ลุงไม่ต้องเปิดไอ้นี่ไม่ต้องเปิดไอ้ร้านนี่ก็ได้ร้านกาแฟล็อกเลย เพราะเดี๋ยวไปอยู่ศาลาวันนี้อากาศมันสบายดิ
อืมแต่หน้าหนาว
เออเดี๋ยวไปทำความสะอาดศาลา แล้วก็นอนเล่นนั่งเล่นตรงนั้นแหละ วันนี้เราก็ไม่ได้เปิดร้านด้วยวันนี้เราปิดตรงนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเราก็ไปนั่งอยู่ทางนู้น ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
เลยสี่แยกมา
ตรงนี้น่ะ
เออสี่แยก
อ๋อเออ อ๋อมันก็ขับเร็วเหมือนกันนั่นน่ะ เอ้าลืมฝากตะซื้อ ไอ้นั้น ซื้อลำไย เสือ
นี่ไงกลับมา
เออเสือซื้อลำไยมาให้เล็กหน่อยเด้อ2 โลเด้อ โอ้โหดีแล้วนึกได้เมื่อกี้น่ะ อ๋อเออลืมเอาเงิน ที่ว่าเก็บได้ที่ได้ ฝันดีไหมเมื่อคืนอ๋อ
มาขึ้นรถเหมือนเราพร้อมหน่อยไม่ยืนรออย่างเงี้ย ทำตั้งตารอไปรออยู่ข้างหน้านู้น
<laughs>
ไป ร้อนรนหน่อย
<laughs> อ่า อ่า <chuckles> อ๋อไปกกอกค่ะไปสี่กอไปรับแอดมินด้วยนะคะจ้ะ ตอนนี้รอน้องปุ๊นะคะรอน้องปุ๊มาแป๊บหนึ่ง
ค่อยเปิดไว้ให้แล้วเด้อ
อะ
ร้านนะค่อยเปิดไว้เลย
อ๋อลุงเปิดบอกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวย่านะคะย่าก็จะกลับมา ไปรับแอดมินแอนนะคะจ้ะ อ้าว นะคะกลับมาก็จะได้กลับมาไม่ดึก นะกลับมาไม่ดึกนะคะ FC เราก็ อยู่นะคะแอนก็อยู่นะมีบ่าวมืดอยู่นะคะจ้ะ เมื่อกี้ก็ฝากเสือซื้อลำไยด้วยนะคะฝากซื้อลำไยของสาวปานสัก2 กิโลเด้อ นะคะเมื่อกี้ก็บอกเสือไปแล้วเนาะ ซื้อลำไย ปุ๊มาแล้วนะคะ นะ คุณภารดีนะคะสวัสดีพี่ภารดีด้วยค่ะ มาแล้ว โอ้ก็ถือว่าเข้าข้างในเลยเข้าข้างในเลยลุงโบกลุงโบก <laughs> ลุงโบกเข้าข้างในเลยเข้าข้างในเลย <laughs> จอดด้านในเลยจ้ะ <laughs> นะ เจเอ็นกินข้าวยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะ ยังไม่ได้ทำกินเลยเพราะว่า เดินออกมาข้างหน้าก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวลุงป้าจะไป4 กเนาะนะคะ จ้ะ เพราะว่าวันนี้เวนเอสแอนอยู่ร้านกาแฟนะคะ FC นะเดี๋ยวเอสแอนก็จะเข้าไปทำความสะอาด นะ
คือบอกสูงนะ
จ้ะป้าแตนไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะไปด้วยนะคะจ้ะไปรับย่าชี้ด้วยนะคะพี่บุญช่วยเดินทางปลอดภัยบ๊ายบายจ้า พี่ฝากเสือซื้อลำไย2 โลแล้วเด้อ ปุ๊อย่าลืมเตือนเสือนะลำไย2 โลนะ
ฝากน้อยจ้างลำไย2 กิโล
<laughs>
เอาให้ฟรีก็มีลำไย ฝากลุงไว้หนึ่งของ5 โล
ตามนั้นตามนั้น จ้าเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะทุกคนทุกท่านจ้ะ นะ เราก็ไม่ยืนร่ม อ๋อไม่ได้ไปด้วยค่ะวันนี้เอสแอนเวร วันศุกร์ค่ะอยู่ที่วังปู่นะคะจ้ะนะเพราะว่า ให้เพื่อนๆไปนะคะเพราะว่าเอสแอนเวรอยู่วันนี้นะคะจ้ะ เดินทางปลอดภัย FC ให้ลุงป้าและ พี่น้อง YouTube เราเดินทางปลอดภัยจ้า โอเค วันนี้โอ้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสแล้วได้ตัก